เดินกลับนะครับเดินกลับเดี๋ยว ทะลุออกตรงสวนน้ำ แล้วก็เข้า ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นั่งกินน้ำก่อน ไปอีคาเฟ่ข้างใน เดินมาจาก E M E บี ที เอส อโศกนะครับ เข้าถนนรัชดาแล้วก็ เข้ามาประมาณแปดร้อยเมตร สวนอยู่ ติดถนนเลยถนนรัชดา สวนเบญจกิติ นะครับกลับได้ออกตรง ไปฝั่ง ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะ ขึ้น บี ที เอส เอ้ยขึ้น เอ็ม อาร์ ที ฮะ หิวน้ำเดี๋ยวแวะกินน้ำ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ด้วย กินน้ำเข้าห้องน้ำ มันก็มียามดูแล รอ นี่พาไป ชมสวน น้ำต่อ ข้างบน ข้างบนนี้ไม่เคยขึ้นเลยเราขึ้นข้างบนนะ อืม อันนี้เป็นพวกคอนโดสำนักงานที่สวยครับตึกที่สวย มาถ่าย มีบริการให้เรือเป็ดอันนี้ยังไม่เปิดใช้บริการนะ เรือเป็ดนะ ในข้างหน้าเป็นสวนประจำชาติเศรษฐกิจนะครับข้างหน้า ตอนนี้ก็กี่โมงเนี่ย บ่ายโมง พาลูกมาเที่ยวนะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงวันบ่ายโมงวันที่หกนะ วันอังคารที่หก สิงหาคมนะครับ อ๋อนี่มีจุดล้างมือ เคยเดิน รอบๆสวนน้ำโอ้โหจากนู่นน่ะทางเข้าอ่ะ หนึ่งรอบ ประมาณกี่กิโลได้เนี่ยประมาณสองกิโลได้ เกือบสองโลได้ฮะ รอบๆสระน้ำ ศูนย์แห่งชาติเศรษฐกิจก็อยู่ถนนรัชดานะครับ ก็ตรงไปก็ออกพระรามสี่ ลง เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทหรือ บี ที เอส อโศกเดินแป๊บเดียว ประมาณห้านาทีถึงแล้ว ไม่เกินสิบนาทีฮะ ประมาณสิบนาทีแล้วกัน แปดร้อยเมตร คนถ่ายรูป น่าพักกันดีกว่าร้อนโอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับโอเค เรือเป็ด
ทำไมถึงว่ามาขอทาน ทำไมถึงมาขอทาน ทำไมถึงไม่มีกิน